ถ้าให้นึกถึงอะไรเก่าๆล่ะ เอ๊ะถ่านไฟฉายตากบงั้นเหรอ ไม่ใช่ เก่ากว่านั้นอีก ขนมตูมตามงั้นเหรอ เฮ้ย เก่ากว่านั้นเป็นพันๆปี ฟอสซิลขนมตูมตามงั้นเหรอ นี่อยากตายใช่ไหมอ๋อ
อาร์คเหรอครับพี่
เอาปืนมา เออเออเออไดไดโนเสาร์ครับพี่ผมไม่กวนตีนนะครับ ขอโทษครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม prehistoric shark นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะย้อนไปนะคะเมื่อสมัยพันล้านปีค่ะ สมัยนั้นเนี่ยมีทั้งไดโนเสาร์นะคะแล้วก็มีทั้งปลาฉลามหลากหลายชนิดเลย ไปดูดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงค่ะ โอ้โห ถ้าพูดถึงสมัยพันล้านปีนะคะเราก็จะนึกถึงแบบคนยุคหินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปะเข้าไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ปลาฉลามมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยปลาฉลามแบบปกติ <laughs> ปลาฉลามแบบเสือเขี้ยวดาบ ปลาฉลามแบบเออปากนกนะคะแล้วก็มีปลาฉลามแบบหัวไดโนเสาร์ <laughs> วันนี้เราจะเล่นแบบไหนดี เอาเริ่มตั้งแต่ปลาฉลามหัวไดโนเสาร์ดีกว่า
อืมสู่ความเวิ้งว้าง ฉันจะกัดกินพวกแกให้หมด
นี่โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่ ตัวนั้นตัวใหญ่
อืมฮึบ
นี่
โอ้ยหนีเร็ว โอ้ยโอ้ยพวกมนุษย์
เฮ้ยมีพันคอยาวด้วยนะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นฟอสซิลต่างๆนะคะ
โอ้ย ฉันเป็นฟอสซิลแล้วยังจะมาฆ่าฉันอีกเหรอ โอ้โหนกกระจอกเทศ มาไดโนเสาร์ โอ้ย โอ้ย
โอ้ยพวกเรา อย่าปล่อยให้ไอ้ฉลามตัวนั้นมันมาฆ่านะ หัวขาดเลยนี่เก็บฟอสซิลเอ้ยพังๆโอ้ยนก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 ชาร์จชาร์จพลังชาร์จพลังฮึบจุ๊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 บเอาจุ๊บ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 ไข่เคยอะไร ไม่ให้สืบพันธุ์ต่อไป
อืมโอ้โหฮิปโป ผมไม่ใช่เออ
เฮ้ยเอ้ยฉลามฉลามตัดตัดให้หมด ตัดให้หมด
โอ้โห แม้แต่คอฉันยังตัดเลยเหรอปลาวาฬ
เราต้องขึ้นแมวข้างบนบ้างชาร์จพลังแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ลงมาลงมาลงมาลง ลงมา สำนักหน้า โอ้ยเราได้เห็นสัตว์หลากหลายชนิดเลย อุ้ยบิ๊กบอยบิ๊กบอยตายไปแล้ว <laughs> เฮ้ย ข้างหน้ามี Giant Tree ค่ะ เราต้องค่อยๆฮึบจุ๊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 บนี่สร้างบ้านข้างบนเหรอ มานี่อุ้ยมันดีว่ะเกมนี้โอ้โหย
เฮ้ย เราจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ ถ้ามันอยู่อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเราได้พลังวิเศษมานะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะบูมแมรงบูมแมรง
เออโอ้โห ขนาดจระเข้ตัวเล็กๆ ยังไม่วายที่จะฆ่าพวกผม
ไม่ไม่ไม่รอดแล้วอุ้ย ยู เอฟ โอ เฮ้ยมีโยเอล เฮ้ยอันนี้เป็นด่านอะไรเนี่ยโอ้ยคอยาวคอยาวเอ้ยเนซี่เนซี่
อืมเออพวกเราชาวเนสซี่ก็โดนฆ่าเหรอเราเป็นมิตรกันไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ ไม่มีใครเป็นมิตรหรือศัตรู
ฮาเด
ทั้งนั้น มานี่จะฆ่าทุกคน เขาบอกว่าให้เรา ขึ้นไปบนน้ำตก โว้ What the hell
โอ้ปลาหมึกอย่างเราก็โดนฆ่าเช่นกัน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย earthquake earthquake โอ้ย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 เฮ้ยไอ้นี่มันเต่านี่ มาบอสเหรอ บอสเหรอ มาเพื่อน หืม เฮ้ยข้างหน้า อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อนอุ้ยมี spider ด้วยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสใหญ่บอสใหญ่ข้างบนมีแมงมุมแมงมุมแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ มา โอ้ยมนุษย์นี่กลายเป็นแบบมดไปเลยอ่ะ หุยเราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วโอเค เรียบร้อย ยังยังไม่เข็ดตอนนี้เป็น
ปลาฉลามปากนก
<laughs>
พวกแกต้องโดนฆ่าให้หมด
ยังมันอยู่ยังมันอยู่หุย นี่มันนกนกยูงนี่
โอ้โห พวกเราเป็นสัตว์สวยงามอย่าฆ่าเราเลยนะ
มีปลาปิรันย่าไหมเนี่ย โอ้ยถ้าดูจริงๆนะคะเกมนี้เนี่ยรายละเอียดเยอะพอสมควรเลยนะ ดูสิมีคอยาวนะคะหลากหลายชนิดเลยอุ้ยแมมมอสแมมมอสแมมมอสชาบาแก้วเหรอโดนไปดิ โอ้โห ดูคน เรารู้เลยนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ยขี่นกกระจอกเทศโอ้มาอุ้ยข้างบนมีนกนกเหรอโอ้โหไม่ทันไม่ทัน แน่ โอ้โห โอ้ยแมลงปอแมลงปอลงมาลงมาพวก ดีมาก ฉันจะเก็บให้ครบทุกตัวฟอสซิลอยู่ข้างบนนะฮะเฮ้ยตัดปลาฉลามเอ้ยตัดปลาวาฬก่อน เอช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 
โอ้โหมีนกร้องกรีดร้องด้วยเฮ้ยช่วยด้วยสิคะฮีโร่ช่วยเราด้วยซูเปอร์แมนอยู่ที่ไหน
ยุคนี้จะมีซูเปอร์แมนที่ไหนล่ะอุ้ยอุ้ยตัวนี้น่ากลัวไอตัวนี้ราคาไปแล้วนี่หว่าจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ big boy นะเนี่ยมันเป็น Spino ใช่ไหม แน่ ได้จอบมาละเอ้ยได้ขวานมาละ ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ นี่คนสร้างบ้าน คบคนสร้างบ้าน คบคนสร้างบ้าน นี่ค่ายหมดโบนัสโบนัสโบนัสสำคัญสุด โอเค อุ้ยนี่ไงนี่ไงบิ๊กบอยบิ๊กบอยลูกมาทำอะไรตรงนี้ลูก
อ๋อ ผมมา มาเดินเล่นครับแม่
โอ้ยอุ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 ้ย อือลากลงมาลากลงมานี่มันลำไยนี่ นี่นะคะสมัยก่อนก็ มี การ ฆ่ารันฟันแทงกันแล้ว หุยไอ้นี่ใช้ดีมากเลยอะ ดูดิ เขาเรียกว่าอะไรตัวค้อนเหรอ เออ คนตายหมดเลย
โอ้โห เมียบอกว่าให้ไปจับปลาทูน่า นี่ยังไม่ทันจับเลยนะเนี่ย เรือร่มซะแล้ว
เรือร่มในหนอง อุ้ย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 มีคนยุคหินนะคะ อยู่ใต้ อุ้ยอุ้ยอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำคนยุคหินเมื่อกี้อยู่ในถ้ำก่อกองไฟอยู่ ข้างหน้ามีส มีอะไรนะ แมงมุมเหรอมา มานี่มานี่ก่อน เออไม่
เงียบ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 กราบกราบกราบ
จริงๆปลาฉลามปากเป็ดมีไหมเนี่ย แป้งไม่ค่อยรู้เรื่องปลาฉลามเท่าไหร่นะคะหูเลือดบอสยังเหลือเยอะอยู่เลยอะ จริงๆข้างล่างนี้เราสามารถแบบเก็บคะแนนจากฟอสซิลข้างล่างได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าโอ้โหมันหยดติ่งมากๆเลยค่ะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นนะคะก็ไปที่เว็บนะคะ y แปด ดอท คอม นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย เสียงแหบเลยนี่ตีสองแล้วเนี่ย